ผลการดำเนินงานที่สำคัญของอำเภอแม่ทาในห้วงที่ผ่านมา หนึ่ง ภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุข ภายหลังจากที่อำเภอแม่ทาและภาคีเครือข่ายได้ดำเนินการขับเคลื่อนสร้างฝายชะลอน้ำในทุกพื้นที่ตามโปรเจกต์บีทโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนมาเป็นระยะเวลา หก เดือน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคือหมู่บ้านชุมชนสามารถใช้ประโยชน์จากน้ำที่เพิ่มขึ้นในลำห้วยและลำคลอง ทั้งเพื่อการอุปโภค บริโภค และประกอบอาชีพ ทางด้านปศุสัตว์ การปลูกพืชเศรษฐกิจ จากเดิมที่เมื่อหมดช่วงฤดูฝนจะมีน้ำในลำห้วยเพียงสองเดือน แต่เมื่อดำเนินการสร้างฝายในลำห้วย ทำให้ปัจจุบันมีน้ำใช้ตลอดปี เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผืนป่า สร้างความสมดุลคืนสู่ธรรมชาติ ทำให้พืชหลากชนิดสามารถเจริญเติบโตได้มากขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดการกัดเซาะแนวตลิ่งในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา และในลำห้วยมีสัตว์น้ำที่เพิ่มขึ้น อาทิ ปลาซิว ปลาขี้ขม เป็นต้น สอง ภารกิจด้านการช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการและผู้สูงอายุ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน ได้อนุมัติงบประมาณในการซ่อมแซมบ้าน ให้ผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอแม่ทา จำนวน สาม หลัง หลังละ สามหมื่น บาท ขณะนี้ได้ดำเนินการช่วยเหลือปรับปรุงบ้าน โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และจิตอาสาในพื้นที่ และเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน ได้ส่งมอบบ้านที่ปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว จำนวน สาม ราย สร้างความปลาบปลื้มใจแก่ผู้ได้รับเป็นอย่างยิ่ง สาม กิจกรรมส่งเสริม สร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกร อำเภอแม่ทา เปิดกาดม่วนใจ ตลาดพอเพียงวิถีของดีอำเภอแม่ทา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ผลิต ผู้ประกอบการ ให้มีโอกาสในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ สร้างการเรียนรู้ และประสบการณ์ในการจำหน่ายสินค้าให้กับกลุ่มสมาชิกชุมชน เกษตรกร และผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปในพื้นที่อำเภอแม่ทา อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีอำเภอแม่ทา ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย นัดแรกเปิดไปแล้วเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานด้านหน้าที่ว่าการอำเภอแม่ทา ยอดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากผู้ประกอบการจำนวน สิบสาม ราย คิดเป็นเงินรวม หนึ่งหมื่นสามพันหกสิบ บาท สี่ การขับเคลื่อนโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน อำเภอแม่ทาได้ขับเคลื่อนกิจกรรมในหมู่บ้านเป้าหมาย ดังนี้ บ้านดอยแก้ว ตำบลทาสบเส้า ดำเนินกิจกรรมสร้างศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริเวณวัดป่าวิสุทธิยานมงคล ทั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ในการนำเครื่องจักรมาปรับพื้นที่บริเวณดังกล่าว เพื่อสร้างพื้นที่ปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือน เป็นการลดรายจ่ายและสร้างแหล่งเรียนรู้ไว้ให้คนในชุมชนได้ศึกษา และนำแนวทางไปปฏิบัติ ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน บ้านห้วยห้อมนอก ตำบลทาแม่ลอบ ดำเนินโครงการฝึกอบรมอาชีพการทอผ้ากะเหรี่ยง และย้อมสีธรรมชาติ โดยจัดอบรมตามโครงการดังกล่าว ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานเขตพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงอำเภอแม่ทา บ้านห้วยห้อมนอก หมู่ที่สี่ ตำบลทาแม่ลอบ กลุ่มเป้าหมายได้แก่ กลุ่มสตรี แม่บ้าน ผู้สูงอายุ หรือเยาวชน ผู้ว่างงานที่ต้องการฝึกอาชีพ จำนวนหมู่บ้านละ สิบห้า คน รวมเป็น หกสิบ คน เพื่อสนับสนุนการรวมกลุ่มอาชีพ สร้างรายได้ให้กับกลุ่มสตรี อันเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืนต่อไป ห้า ผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียนภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอแม่ทา โดยที่ทำการปกครองอำเภอแม่ทา ร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอแม่ทา ได้กำหนดจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำเครื่องมือส่งเสริมการพูด อ่าน เขียนภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยรวมเอาคณะครูที่มีความเชี่ยวชาญ ในการจัดทำเครื่องมือพัฒนาการพูด อ่าน เขียนภาษาไทย และบุคลากรทางการศึกษา จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมลำพูนเขตหนึ่ง มาช่วยจัดทำเครื่องมือ เพื่อนำไปพัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทย แก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ในเขตอำเภอแม่ทา จำนวน ยี่สิบสาม โรงเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ให้ได้ใช้ประโยชน์ในการทบทวนและฝึกทักษะ การอ่าน เขียน เมื่ออยู่นอกเวลาเรียน อีกทั้งเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน และจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนให้เกิดความสนใจรักการอ่าน การเขียนภาษาไทย ตลอดจนใช้ทบทวนและฝึกฝนทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย ให้สามารถอ่านออก เขียนได้ และนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยได้กำหนดจัดพิธีมอบเครื่องมือส่งเสริมการอ่าน เขียนภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก และมอบถุงเพื่อการศึกษาในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ทาผลการดำเนินงาน การประชาสัมพันธ์ การลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยดี นายอำเภอแม่ทานำทีมอำเภอ ลงพื้นที่สร้างการรับรู้แอปพลิเคชันไทยดี พร้อมเดินหน้าขยายผลไปยังทุกครอบครัว ทุกชุมชน ทุกพื้นที่ โดยมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงบริการของหน่วยงานราชการได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น ในช่องทางรับบริการที่ทันสมัยด้วยแอปพลิเคชันไทยดี ซึ่งได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย ปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่อำเภอ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พร้อมด้วยศูนย์บริหารการทะเบียนภาค ห้า ลงพื้นที่ทำงานเชิงรุก ขณะนี้มียอดผู้ลงทะเบียนแล้ว คิดเป็น สิบสองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร หก การดำเนินงานด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด อำเภอแม่ทาได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันกำหนดมาตรการหยุดยั้งและป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด โดยร่วมกันดำเนินโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ปัจจุบันได้ผ่านขั้นตอนการคัดกรอง และรับรองบุคคลผู้ใช้ยาเสพติด ตามกระบวนการชุมชน โดยได้จัดพิธีมอบธงขาวให้กับครอบครัวปลอดยาเสพติด และบัตรพลเมืองสีขาวให้กับกลุ่มเป้าหมาย โดยได้ส่งมอบพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมายให้คงสภาพ และเสริมความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนถาวร ติดตามและประเมินผลหมู่บ้านเป้าหมายต่อไป ผลการดำเนินงานด้านอื่นๆ จากสถานการณ์การใช้บุหรี่ไฟฟ้า ในกลุ่มนักเรียนมัธยมในอำเภอแม่ทา เริ่มมีแนวโน้มที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าที่สูงขึ้น อำเภอแม่ทาจึงได้ให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ร่วมกับรพสต วางแผนและกำหนดวันในการออกปฏิบัติงานให้ความรู้ เกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าให้แก่นักเรียน โรงเรียนมัธยม และโรงเรียนขยายโอกาสจำนวน หก แห่ง ในเขตพื้นที่ของอำเภอแม่ทา
วันนี้เราจะไปขึ้นรถไฟไปขุนตานกันนำโดยท่านป้อเมืองละปูนนายสันติธรยิ้มละไมและกับท่านนายกเหล่ากาชาดตอนนี้ถ่ายรูปกับ พี่น้องคนละปูนนะเจ้าแล้วก็คนต่างพื้นที่ที่กำลังจะขึ้นรถไฟกันแล้วนะเจ้าวันนี้เป็นกิจกรรมดีๆเนื่องในห้วงเวลาของวันเข้าพรรษาและก็วันอาสาฬหบูชาเป็นกิจกรรมของจังหวัดละปูน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่กลุ่มผ้าพิมพ์ลายธรรมชาติสตรีอำเภอแม่ทาค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะได้รับการคัดเลือกรางวัลชนะเลิศในระดับจังหวัดของโครงการ เค บี โอ นะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะได้เป็นตัวแทนในระดับจังหวัดไปแข่งขัน เค บี โอ ในระดับประเทศนะคะ ในวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ค่ะ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มกันเยอะๆนะคะ